มาค่ะ มาคุยกันต่อในช่วง Analyst Battle นะคะ เงินเฟ้อพุ่งนักลงทุนรับมืออย่างไรกับตลาดในวันนี้ ส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันกับนักวิเคราะห์2ท่านนะคะ วันนี้คุณชาญชัยพันธาธนากิจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการและนักวิเคราะห์กลยุทธ์สายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสและคุณกิตพลไพรไพศาลกิจ ผู้อำนวยการอาวุโสนะคะและนักกลยุทธ์จาก UOB Kay Hian ประเทศไทยอยู่ในสายแล้วสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทั้ง
ครับสวัสดีครับ
สองท่านมาพร้อมกับวันที่หลายคนต้องการนะคะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่า เราจะยังไงกันต่อดี เราจะรับมือกันอย่างไร แล้วก็เหมือนเป็นการรับน้องคุณชาญชัยด้วยมาครั้งแรกแดงเถือกเลยนะคะ งั้นเพื่อให้คุณกิตพลเริ่มก่อนละกันค่ะ
ครับ
คุณกิตพลคะ เราจะเอาไงต่อดีคะ
โอเคครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วเฟดก็พยายามส่งสัญญาณนะครับ บอกว่าไอ้เงินเฟ้อในช่วงนี้มันจะเป็น transitory inflation ก็คือเป็นเงินเฟ้อที่อาจจะเยอะกว่าปกติ อาจจะขึ้นเร็วกว่าปกติเนื่องจากฐานที่ต่ำนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอมันมาจริงๆเนี่ย นักลงทุนเองก็ยังคงกังวลอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะกังวลกับการที่เฟดเองอาจจะขยับตัวนะครับ ลดการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยสมมติว่าเราไม่พยายามจะไปคิดหรือไปแทงข้างมากว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นยังไงเนี่ย เราก็อาจจะต้องมาดูครับว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยบนสภาวะที่เราเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจน่าจะต้องดีขึ้นต่อเนื่อง เงินเฟ้อน่าจะมานะครับตัวของทางด้านผลตอบแทนพันธบัตรน่าจะขยับขึ้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมีอะไรบ้างที่มันอาจจะพอได้ประโยชน์หรือมันจะเป็นการลงทุนที่มันถือได้ว่าพอที่จะรับมือกับสภาวะที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ยังพอจะมีหุ้นบางตัวบางกลุ่มนะครับที่น่าจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าในภาพรวมของการลงทุนเนี่ยเวลาเงินเฟ้อมาเวลาดอลลาร์แข็งนะครับเวลาผลตอบแทนพันธบัตรขยับขึ้นเนี่ยความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่ามันอาจจะมีโอกาสครับที่จะเห็น fund flow เนี่ยไหลออกจากตลาดในฝั่งของทางด้านเอเชียและ Emerging Market นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอันที่1ความผันผวนเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะครับอันที่ 2การลงทุนเพื่อ
ค่ะ
hedge เงินเฟ้อพวกนี้มีแต่ว่าต้องระวังด้วยว่าบางตัวอาจจะขยับลงก่อนก็ได้กับ3ก็คือลองพยายามไปดูครับว่ามีตัวไหนบ้างไหมที่มันพอที่จะได้ประโยชน์จากบอนด์ยิลด์หรือว่าเงินเฟ้อที่มันขยับขึ้นครับ
ค่ะ งั้นเราขอถามต่อเลยได้ไหมคะ พอดีวันนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าอยากให้วิเคราะห์ให้หน่อยค่ะว่าพอสัญญาณเงินเฟ้อมันพุ่งแรงแบบนี้ กลุ่มไหนจะได้ประโยชน์หรือกลุ่มไหนจะเสียประโยชน์
ครับต้องบอกว่าในกลุ่มที่ได้ประโยชน์จริงๆตลาดก็เล่นกันมาล่วงหน้าระดับหนึ่งแล้วนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ก็น่าจะ hedging against inflation ไม่ว่าจะเป็นพลังงานปิโตรนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสินค้าเกษตรต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ขยับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรซึ่งถ้ามาดูในช็อตต่อเนื่องตัวนี้เนี่ยถามว่ากลุ่มพวกนี้ยังน่าสนใจไหมก็ยังน่าสนใจแต่ว่าหลายๆตัวเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันเริ่มคนก็เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วว่าซื้อต่อตรงนี้เนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับดังนั้นก็แปลว่าในกลุ่มพวกนี้ถึงแม้ว่ามันจะน่าสนใจแต่ว่าแน่นอนว่าความผันผวนระยะสั้นก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องมาประเมินภาพตลาดอีกทีว่า 1,550 อยู่ไหมนะถ้าอยู่ก็หลายตัวอาจจะเริ่มฟื้นแต่ถ้าไม่อยู่นะครับบางตัวอาจจะมี
อืม
downside ที่จะไปตั้งหลักกันข้างล่างครับก็คือกลุ่มพวกนี้น่าสนใจเพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องบอกว่าถ้าเก็งกำไรก็ต้องมีการตั้ง stop loss ในระยะสั้นด้วยครับ
แล้วกลุ่มธนาคารนี้ได้ประโยชน์ไหมคะ
ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ประโยชน์เต็มที่หรืออาจจะมีฝั่งข้อเสียที่มาหักล้างนะครับจริงๆแล้วธนาคารจะได้ประโยชน์จากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่มันขยับขึ้นนะครับหรือว่าทิศทางของ บอนด์ยิลด์ที่มันขยับ กว้างขึ้นแต่สิ่งที่ต้องดูก็คือว่าในบ้านเราเองเนี่ยสถานการณ์ของการระบาดที่ยังไม่จบดีนะครับความเสี่ยงของคุณภาพลูกหนี้ที่แย่ลงรวมทั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อวานถ้าใครตามประเด็นข่าวก็คือว่ากระทรวงการคลังธปท.แล้วก็สรรพากรคุยกันว่าเนี่ยอยากจะให้สถาบันการเงินช่วยลูกหนี้โดยการ haircut นะครับถึงแม้ว่า haircut แล้วจะสามารถเอาผลเสียหายไปหักภาษีได้เนี่ยแต่ว่าก็ทั้งกลุ่มผู้ปล่อยกู้ก็คงรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนๆหรือไม่อยากจะทำแบบนั้นถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะครับดังนั้นเมื่อวานเนี่ยเราถึงเห็นว่าหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินกับกลุ่มธนาคารพวกนี้เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าปรับตัวลดแรงจากความกังวลเรื่องข่าวที่สนับสนุนให้มีการ haircut ครับ
โอเคค่ะ part แรกนะคะในฝั่งของคุณกิตพล ก็ได้เห็นมุมมองแล้วก็ทราบรายละเอียดในเบื้องต้นในสิ่งที่คุณกิตพลมองและมาต่อที่คุณชาญชัยกันบ้างค่ะคุณชาญชัยมีมุมมองมีความเห็นยังไงกับเรื่องประเด็นเงินเฟ้อพุ่งแรงคะ
ครับจริงๆผมก็มีมุมมองคล้ายๆกับพี่กิตพลเลยนะครับก็จริงๆโดยรวมเนี่ยนะครับคือภาพเงินเฟ้อที่มันเร่งตัวขึ้นมานะครับแล้วก็
อืม
สูงที่สุดนะครับในรอบ 13 ปีเลยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้นักลงทุนก็คงจะ ตกใจแหละแล้วก็คงจะมีความกังวลกันมากขึ้นนะครับว่าในระยะถัดไปเนี่ยก็คือเฟดเขาจะยังคงมุมมองเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่เราได้ติดตามเฟดกันมานะครับก็คือเขาก็เหมือนกับบอกไว้อยู่แล้ว guideline ไว้อยู่แล้วนะครับว่าเราคงจะเห็นภาพของเงินเฟ้อเนี่ยมันดีดขึ้นนะครับแต่ว่าคงจะเป็น
ค่ะ
ภาพที่ขึ้นชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าระยะถัดไปนะครับสิ่งที่ต้องไปให้ความสนใจเนี่ยก็คือในแง่ของ ตัวของการประชุมเฟดนะครับซึ่งก็จะมี ในเดือนหน้านะครับช่วงกลางเดือนนะครับขณะที่อีกมุมนึงเนี่ยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าถามในมุมมองของฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสเราเนี่ยเรามองว่าอย่างไรนะครับก็ประเด็นนี้นะครับคงจะเป็นประเด็นที่สร้างแรงกระเพื่อมนะครับให้กับตลาดเป็นช่วงๆนะครับเอาไว้ก็คือถ้าตัวเลขสหรัฐ ตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาดีถ้าดีมากๆนะครับผมว่าอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าความกังวลตรงนี้ก็จะกลับมาแต่ว่าถ้าในมุมมองเราเนี่ยคือถ้าเรามองในแง่ของตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐที่เพิ่งประกาศกันไปนะครับตัวเลขอัตราการว่างงานก็ยังจริงๆมันยังอยู่ในระดับค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ 6.1% นะครับถ้าไปเทียบกับระดับก่อนเกิด pre-COVID เนี่ยนะครับปี 62 ตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ 3.7% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าในมุมมองของเราเรายังมองว่าเฟดนะครับไม่น่าที่จะ เร่งขึ้นนะครับดอกเบี้ยมากนักหรือว่าไม่น่าที่จะเร่งใช้นโยบายการเงินที่มันเข้มงวดมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มองว่าภาพในระยะสั้นเนี่ยมันเป็นภาพของการผันผวนนะครับแต่อีกมุมหนึ่งที่อยากให้มองเนี่ยก็คือเรามองว่าภาพที่มันจะถูกลดทอนนะครับความผันผวนตรงส่วนนี้ไปได้เนี่ยก็คือแน่นอนว่าเงินเฟ้อมานะครับเงินเฟ้อมาเนี่ยมันก็มาพร้อมกับรอบเศรษฐกิจที่มันน่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวด้วยนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าถ้าเรามาดูในแง่ของตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเรามองว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างดีเลยนะครับไตรมาสหนึ่งที่รายงานมาเนี่ยที่เรารวบรวมมานะครับตอนนี้ก็คือทำกำไรสุทธิค่อนข้างดีนะครับก็จากที่รวบรวมมาเนี่ยตอนนี้รายงานไปทั้งสิ้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยรายงานไปทั้งหมด
อืม
55% ของ Market Cap แล้วนะครับทำกำไรสุทธิเนี่ยประมาณสัก 1.78 แสนล้านก็เติบโตมา 124% year on year นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วถ้าไปเทียบกับ consensus เนี่ยนะครับถือว่าดีกว่า consensus เนี่ยถึงประมาณสัก 26% ซึ่งตรงส่วนเนี้ยนะครับเราก็มองว่าภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของวงจร
อืม
earning upgrade เนี่ยมันน่าจะยังมีอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตลาดก็มองไว้อยู่ที่ 81.7% 81.7 บาทต่อหุ้นนะครับในส่วนของ EPS เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ผมมองว่าถ้านะครับ มันลงมาแบบนี้เนี่ยแล้วกำไรบริษัทจดทะเบียนของบ้านเรามันยังเป็นภาพของอัปเกรดการอัปเกรดอยู่เนี่ยนะครับการย่อลงมายังเป็นโอกาสที่จะรับได้นะครับแล้วก็ถามว่าแล้วถ้าชุดหุ้นนะครับหน้าหุ้นที่จะลงทุนในยามที่ภาวะเงินเฟ้อนะครับมันเร่งตัวขึ้นมานะครับจริงๆมองคล้ายๆกับทางพี่กิตพลเลยนะครับอันดับแรกก็คือเรามองไปที่ในแง่ของตัว commodity play นะครับก็คือพวกราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับที่มันฟื้นตัวขึ้นมานะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็ต้องเลือกนิดนึงต้อง
ค่ะ
selective เพราะว่าหลายบริษัทก็ขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ผมว่าเลือกได้แล้วก็ยังมีช้อยให้ลงทุนนะครับถัดมาก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากในแง่ของตัวเงินเฟ้อที่มันขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัว yield เนี่ยนะครับตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงส่วนนี้ผมว่าเราหาหุ้นที่จะลงทุนได้เช่นในหุ้นในกลุ่มอย่างประกันเป็นต้นนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ไปหุ้นที่ฟื้นตัวตามรอบเศรษฐกิจนะครับตามภาค real sector นะครับซึ่งตรงส่วนนี้ผมว่ามันยังมี choice ให้ลงทุนได้นะครับเป็นจังหวะที่ผมว่าไม่ควรไป panic มากนักนะครับ
โอเคค่ะอ่ะ รอบแรกนะคะ คุยกันไปแล้วทำให้เราได้เห็นมุมมองนักวิเคราะห์และคำแนะนำก็คือทั้งสองท่านเอาจริง ๆ ก็มองว่า คือการย่อลงมาเนี่ยในมุมคุณกิตพลก็คือณระดับนี้ก็คือเริ่มทยอยสะสมได้แล้วถูกไหมคะสำหรับหุ้นที่ได้อานิสงส์
ใช่ครับแต่ว่าเราก็จะมองว่าเราก็อาจจะเน้นในตัวที่ valuation ไม่ได้แพงมากนักนะครับแล้วก็
อื
อาจจะต้องบอกว่าได้ประโยชน์จากทิศทางของตัวผลตอบแทนพันธบัตรที่มันขยับขึ้นครับส่วนหุ้นในกลุ่ม
ม
commodity เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาปรับขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับดังนั้นระยะสั้นเนี่ยก็เลยอาจจะต้องเป็นการทยอยสะสมหรือว่าต่อราคาบ้างครับเนื่องจากว่าอาจจะมี downside จากการทำกำไรระยะสั้นได้ครับ
อืม โอเคค่ะงั้นเราเข้า top pick หน่อยเลยไหมคะให้ชุ่มชื่นหัวใจกันสักหน่อยค่ะ
ครับก็ top pick นะครับตัวแรกเลยครับเราชอบคืนหุ้นประกันนะแต่เป็นทิพยประกันภัยครับ
ทิป เพราะอะไรคะคุณกิตพล
TIP นะครับ ทิพยประกันภัยต้องบอกว่า หุ้นประกันเนี่ยเป็นหุ้นที่จะได้ผลดีจากผลตอบแทนพันธบัตรนะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นประกันภัยเนี่ยข้อดีก็คือว่าปีนี้มีการขายประกันโควิดเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไตรมาส 2ผมคิดว่าในช่วงไตรมาส 2นี่กำไรจะเร่งตัวจากการขายประกันโควิดด้วยเพราะว่าช่วงไตรมาส 1เนี่ยหลายคนประกันโควิดหมดก็ไม่ยอมต่อนะครับเพราะสถานการณ์มันดูดีแล้วเนี่ยพอเมษาเนี่ยต่อกันแทบไม่ทันเลยนะก็เลยทำให้กำไรไตรมาส 2เนี่ยน่าจะเร่งตัวขึ้นพอสมควรที่สำคัญก็คือระดับของการติดเชื้อในปัจจุบันถึงเรารู้สึกว่ามันเยอะ 60,000 กว่ารายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในระลอกใหม่เนี่ยยังห่างไกลมากจากระดับที่จะทำให้บริษัทประกันขาดทุนนะครับถ้าจะขาดทุนได้เนี่ยอาจจะต้องติดกันระดับสัก
ค่ะ
300,000 กว่ารายขึ้นไปเนี่ยถึงจะไปเสี่ยงนะครับดังนั้นตรงนี้ น่าจะเห็นทั้งแนวโน้มโมเมนตัมของกำไรที่ดีจากประกันโควิดจากทั้ง bond yield ที่สำคัญก็คือราคาไม่แพงด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ประกันภัยเนี่ย PE ประมาณ 8 เท่านะครับแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเรามองว่า บนปีก่อนหน้านี้2ปีที่ผ่านมาเขาเคยทำ new high แต่ว่าราคาไปไหนไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาเจอ bond yield ที่เป็นขาลงแต่วันนี้พอเขามาเจอ bond yield ที่เป็นขาขึ้น support เนี่ยโอกาสที่เราจะเห็น expansion ของ PE จาก 8 เท่าเนี่ยขึ้นไปเป็น 10 ถึง 15 เท่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับถ้า 10 เท่าก็ประมาณ 40 บาทถ้าขึ้นไปถึง 14-15 เท่าก็ต้องบอกว่ามีลุ้น 15 10 60 บาทเลยนะดังนั้น
อ
ก็แปลว่าสถานืเบาเนี่ยเราอาจจะเห็น
ม
upside ระดับประมาณสัก 20% แต่สถานมากๆเลยเนี่ยต้องบอก upside ระดับ 7-80% เนี่ยมีลุ้นเหมือนกันนะครับ
อืมโอเคค่ะวันนี้คุณกิตพลมาตัวเดียวโดดๆเลยเหรอคะ
ครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว East Water ครับ East Water เนี่ยอาจจะต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วหุ้นในกลุ่ม defensive มักจะไม่ค่อย perform เวลาเงินเฟ้อมาแต่ว่าเราก็ต้องไปดูด้วยว่าถ้ามันเป็น
ค่ะ
defensive แต่มันมี growth ของผลประกอบการแล้วก็ structure ของผลตอบแทนมันขึ้นอย่างเงินเฟ้อเช่น East Water เนี่ยปีนี้การใช้น้ำจะกลับขึ้นมาเพิ่มเยอะมากมีการเพิ่มราคาค่าน้ำด้วยนะซึ่งเขาปรับค่าน้ำตามเงินเฟ้อได้นะครับดังนั้นในลักษณะแบบนี้เราก็มองว่ามีโอกาสครับที่ผลประกอบการจะออกมาดีในระดับที่มากๆนะครับแล้วก็เรามองว่าในเชิงกลยุทธ์เรามองเป้าหมาย ของ East Water ที่ 12 บาทก็มี upside ตรงนี้ประมาณ 20% ครับก็ต้องถือว่า downside น่าจะ limit ในขณะที่ upside ใช้ได้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเหมาะกับตลาดที่ผันผวนช่วงนี้ครับ
โอเคค่ะมาดู top pick หรือว่าหุ้นแนะนำจากฝั่ง Asia Plus บ้างคุณชาญชัยเชิญต่อได้เลยค่ะ
ครับก็ตัวแรกเราเลือกหุ้นในกลุ่มประกันเหมือนกันนะครับแต่เราเอา BLA นะครับเราเลือกเข้ามานะครับนั่นก็คือในส่วนของหุ้นกลุ่มประกันเนี่ยคือมันได้ประโยชน์นะครับจากในแง่ของ yield ที่มันขึ้นอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราไปมองในแง่ correlation เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับระหว่างตัว bond yield 10 ปีสหรัฐกับหุ้นในกลุ่มประกันเนี่ยจริงๆโดยรวมไปในทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะ BLA นะครับมันค่อนข้างสูงอยู่นะครับขณะที่อีกมุมนึงคือ ในแง่ผลประกอบการนะครับเมื่อวานนี้ก็รายงานออกมานะครับก็ต้องบอกว่างบก็เติบโตได้ดีเลยนะครับเราก็เห็นสัญญาณก็คือว่าทางธุรกิจประกันแล้วก็เงินลงทุนเนี่ยมันดีขึ้นนะครับขณะที่อีกมุมนึงก็คือในแง่ของตัว valuation นะครับต้องบอกว่ายังไม่ได้แพงนะครับ price to book value ปัจจุบันเนี่ยยังต่ำกว่า1เท่าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าตัว BLA นี่แหละนะครับถือว่าเป็นหุ้นอีกเป็นหนึ่งหุ้นเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับคือผลประกอบการเรามองว่าโตได้นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็ไว้ hedging ด้วยนะครับในยามที่ bond yield มันเร่งตัวนะครับขณะที่อีก
ค่ะ
หุ้นหนึ่งนะครับเราไปในธีมของ commodity play นะครับ ตัว commodity เนี่ยมันขึ้นมาหลายๆบริษัทเลยนะครับจากในแง่ของตัวราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่มันสูงขึ้นโดยหลักก็คือ demand มันขึ้นมาแล้วก็ supply มันตามไม่ทันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราเลือกมาเราเลือกในแง่ของตัว TVO นะครับคือ TVO เนี่ยเราเห็นสัญญาณก็คือว่าทั้งถั่วเหลืองแล้วก็กากถั่วเหลืองเนี่ยนะครับมันยังเป็นภาพที่ขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าประเมินนะครับในแง่ของตัวทิศทางกำไรเนี่ยนะครับในครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับเรายังมองว่าภาพของ earning momentum เนี่ยมันยังมีภาพที่สามารถที่จะเติบโตได้นะครับในลักษณะ year on year ทั้ง2ไตรมาสเลยนะครับจากในแง่ของตัวทิศทางกากถั่วเหลืองเนี่ยที่มันเร่งตัวขึ้นนะครับแต่ว่าต้นทุนถั่วเหลืองของเขาเนี่ยเขาล็อกไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้มันจะไปหนุนต่อในแง่ของตัวประสิทธิภาพการทำกำไรนะครับเราก็เลยยังมองว่า TVO เนี่ยแหละนะครับถ้าในธีมของ commodity play ยังสามารถที่จะลงทุนได้นะครับแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งนะครับเราชอบในไปที่หุ้นที่เรามองว่า ตัวกำไรน่าจะฟื้นไปตามทิศทางเศรษฐกิจนะครับเราเลือกในส่วนของตัว ปูนกลางมานะครับก็คือ
ค่ะ
SCCC นะครับเรามองว่าทิศทางเนี่ยนะครับในแง่ของตัวปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับการใช้ปูนซีเมนต์ในประเทศเนี่ยนะครับหรือว่าต่างประเทศเนี่ยมันน่าจะเริ่มฟื้นตัวไปตามเศรษฐกิจนะครับขณะที่ถ้าเรามองในแง่ของตัวงบของตัวปูนใหญ่เองนะครับถ้าเราไปเจาะในแง่ของธุรกิจปูนซีเมนต์เนี่ยก็เห็นภาพนะครับว่าไตรมาสที่1เนี่ยมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับ ขณะที่ในส่วนของตัวปูนกลางเนี่ยนะครับจะประกาศงบนะครับก็วันนี้น่าจะประกาศเราก็เชื่อว่าตัวงบไตรมาส1เนี่ยน่าจะออกมาได้เด่นเลยแหละแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่เป็นน่าจะเป็นเหมือนกับ sentiment นะครับที่ทำให้มันมีการเก็งกำไรเพิ่มเข้ามาก็เพราะว่าในแง่ของตัวปูนกลางเนี่ยนะครับเขาถูกคัดเลือกเข้าคำนวณในตัวของ MSCI Global Small Cap นะครับซึ่งมันจะมีผลนะครับในราคาปิดวันที่ 27 พฤษภานี้นะครับซึ่งจากที่เราทำสถิติมาเนี่ยก็คือหุ้นที่ถูกเข้าคำนวณใน Global Small Cap เนี่ยถ้าซื้อก่อนที่จะเข้าคำนวณดัชนีเนี่ย2สัปดาห์นะครับจะให้ผลตอบแทนเนี่ยประมาณสัก 8% นะครับด้วยความน่าจะเป็นถึง 80% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่น่าจะลงทุนได้ด้วยแล้วก็ trading ได้ในระยะสั้นด้วยครับ
โอเคค่ะก็ได้ฟังมุมมองแล้วก็ได้หุ้นที่น่าสนใจจากทั้งสองท่านในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆคุณกิตพล ขอบคุณมากๆค่ะ คุณชาญชัยคะสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ